วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลวัดป่า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคย ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนด ราคาถูก วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองล้วนๆ มาพร้อมกับผลผลิต มีทุเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า ต้น เก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ ต้นทุเรียนแต่ละต้นสวยสมบูรณ์งามทุกต้น ปลูกแบบต้นผู้ผสมกับต้นเดี่ยวนะครับ เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟเดินไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำก็มีระบบน้ำหยดและระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ติดไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆต้นแล้วนะครับ ส่วนระบบไฟที่ใช้ก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ มีทุเรียนทั้งหมด สอง รุ่น ทุเรียนรุ่นที่หนึ่ง อายุ หก ปี มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ต้น ซึ่งให้ผลผลิตแล้วนะครับ และส่วนทุเรียนรุ่นที่สอง อายุ ห้า ปี มีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ต้น ซึ่งให้ผลผลิตแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตร รดต้นทุเรียนใช้น้ำภายในสระที่ขุดไว้ภายในสวนขนาด สาม งานลึก สิบ เมตร มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดเลยนะครับ และส่วนด้านข้างของแปลงที่ดินก็ยังติดคลองน้ำ ติดคลองส่งน้ำสาธารณะ น้ำก็ไหลมาจากเขื่อนน้ำก้อเลยนะครับ ส่วนทางเจ้าของสวนท่านก็ได้ต่อท่อน้ำ จากคลองส่งน้ำเข้ามาภายในสระ ก็จะมีน้ำเติมภายในสระตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำบาดาลอีกหนึ่งบ่อ น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดเช่นเดียวกันนะครับ และน้ำบ่อบาดาลก็ไหลแรงด้วยนะครับ ส่วนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมดนะครับ แปด ไร่ สอง งาน สิบสี่ ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้น อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้าน อยู่ทางด้านหลังของหมู่บ้านนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลวัดป่า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ราคาขายไร่ละ หนึ่งล้านสี่แสนบาท ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะนัดชมสวนทุเรียนกับเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดเลยนะครับ ส่วนราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรงนะครับ เป็นสวนทุเรียนแปลงใหญ่แปลงเดียวในอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราก็ว่าได้เลยนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราปลูกทุเรียนได้แล้วนะครับ ส่วนรสชาติก็หอมหวานกรอบอร่อย ไม่แพ้จังหวัดจันทบุรีระยองเลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ตอนนี้เป็นถนนหินลูกรังอยู่นะครับ ความยาวขนานตามถนนประมาณ เจ็ดสิบสอง เมตร แยกจากถนนลาดยางชนบทเข้ามาประมาณ สองร้อยแปดสิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้ตัวอำเภอหล่มสักเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ สี่สิบหก กิโล ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อยู่ใกล้ภูทับเบิก สามสิบห้า กิโล วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สามสิบ กิโล และส่วนจุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ ไปรษณีย์เขาค้อ สี่สิบแปด กิโลนะครับ ท่านใดที่สนใจสวนทุเรียนแปลงนี้ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ